ปัน ชีวิตคนเราเนี่ยมันสั้นนะ ถ้าชีวิตยืนยาวมันต้องชีวิต
มุกแป๊ก
ฮะ ไม่สนับสนุนกันบ้างเลย
โหยปัน นอนทั้งวันเลยเนี่ย
อืม
ตื่นมาพักผ่อนบ้างลูก เหนื่อยมาแล้วเนี่ย
นี่ไงพักผ่อนอยู่เนี่ย
อือหือ ตื่นมาพักผ่อนบ้างลูก เหนื่อยชะ นอนทั้งวันเลย
จะให้ผมทำอะไรนวดหลังให้แม่เหรอ
เออ
โตป่านนี้รู้ภาษาอีสานบ้างไหม
ไม่รู้เลยครับ
เหรอ เนี่ย มันภาษาอีสานอ่ะ มันอย่างหกหล่นเนี่ยเขาเรียกมันเหี่ย เหี่ยนะเสียงไม่เอกเสียงต่ำๆแต่ถ้าเป็นเสียงสูงขึ้นไปไม่โทรไปแล้วก็มันเป็นคำอื่นไปเลย
แล้วถ้าเสียงสูงมันจะเป็นยังไงครับ
มันก็เป็นว่ามันเหี้ยไง
จำไม่ได้
<laughs>